การพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติคุณแพทองธารติดภารกิจนะครับก็ไม่สามารถมาร่วมประชุมได้ ท่านหนึ่งคือท่าน กรรมการและที่ปรึกษา คืออาจารย์พันศักดิ์บุญรัตน์ก็มี เจ็บป่วย ก็เลยไม่ได้มาร่วมประชุมด้วยเช่นเดียวกันครับงั้นขออนุญาตที่จะเริ่มการประชุมกันเลยนะครับ ทางท่านคณะกรรมการว่า ขณะนี้ เรื่องงบประมาณวาระ2และวาระ3แล้วเสร็จในวันที่ 22 มีนาคมก็คืออีก1สัปดาห์ ถ้าคาดหมายก็น่าจะประมาณสักต้นเมษายน จากนั้นเรื่องงบประมาณที่เราสภาตามปฏิทินงบประมาณก็คือเดือนมิถุนายน 67 นะครับซึ่งหลายท่านที่ ได้เสนอต่อคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติก็ยังดำเนินการกันอยู่นะครับ ครับนั้น มีเรื่องแจ้งให้ทราบแค่นี้ครับ
ที่ 2.1 เรื่องการรับรองรายงานการประชุมคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติครั้งที่ 2/25 ประเทศที่แจ้งขอแก้ไขรายงาน ซึ่งฝ่ายเลขาได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะคะ วาระนี้จึงขอให้
เชิญ ครับสวัสดีครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีการประชุมคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ แต่เนื่องจากคุณแพทองธารชินวัตร ติดภารกิจก็วันนี้ผมก็ทำหน้าที่ในที่ประชุมแทนนะครับ ซึ่งก็มีเรื่องสำคัญที่จะ ได้แถลงข่าวเพื่อให้เห็นถึงความคืบหน้าในการทำงานของคณะกรรมการนะครับ โดยขั้นต้นก็จะ เชิญท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ได้เล่าให้ฟังว่า ความสำเร็จในการที่ทาง อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศร่วมกับ ทางกรรมการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติในการผลักดันอุตสาหกรรมหนังสือกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในช่วงที่ผ่านมาครับเรียนเชิญครับท่านอธิบดีครับ
ครับขอบพระคุณนะครับ ก็ขออนุญาตสรุป ให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับ ถึงผลการเข้าร่วมงานแสดงสินค้า นะครับ งานไทเป International Book Exhibition 2024 ที่จัดขึ้นที่เมืองไทเป สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ เมื่อวันที่ 20-25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เกิดขึ้นจากความร่วมมือนะครับ 4 หน่วยงานหลักนะครับ ก็คือกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ สำนักงานพาณิชย์ในต่างประเทศนะครับ ที่กรุงไทเป แล้วก็คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ด้านหนังสือนะครับ ซึ่งทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศก็เป็น focal point ใน คณะอนุอันนี้ด้วยนะครับ รวมถึงสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จัดจำหน่ายหนังสือแห่งชาติ แห่งประเทศไทยนะครับผมซึ่ง เราได้เข้าร่วมงานนะครับ ก็เรามีการจัดThailand Pavilion ขึ้นนะครับ โดยมีผู้ประกอบการไทยเข้าร่วมจำนวนทั้งสิ้น 23 รายนะครับผม และมีหนังสือที่ได้ผ่านการคัดเลือกเพื่อนำมาจัดแสดงภายในคูหาของ Thailand Pavilion นี้ถึง 150 เล่มด้วยกันนะครับ ซึ่ง ภายในงานนั้นก็มีการเจรจาจับคู่ธุรกิจถึง 153 คู่นะครับ แต่มูลค่าอาจจะไม่ได้ดูเยอะอะไร เนื่องจากเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์อะไรต่างๆ แต่ก็เป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ของประเทศไทยด้วยนะ นอกจากภายในงานนั้นก็ยังมีกิจกรรมไฮไลท์สำคัญสำคัญนะครับ ซึ่งจะขอเล่าให้พี่น้องสื่อมวลชนฟังก็คือในเรื่องของ กิจกรรม pitching นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย หนังสือพิมพ์นักเขียน 10 รายนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้นำเสนอเนื้อหาหนังสือให้แก่โปรดิวเซอร์ไต้หวันนะครับ เพื่อพิจารณา นำนิยายไทยเนี่ยไปดัดแปลงเป็นสื่ออื่นๆ โดยมีบริษัทผู้ผลิตสนใจเข้าร่วมรับฟัง 24 รายเป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นยังมีกิจกรรม matching นะครับกับสำนักพิมพ์ไทย นะครับที่เข้าร่วมเจรจาการค้ารวม 23 ราย กับสำนักพิมพ์เอเจนซี่ของไต้หวัน 29 ราย นะครับผมก็เกิดการจับคู่เจรจาการค้าขึ้น 66 คู่ด้วยกัน ซึ่งตรงนี้ก็ จะขอติดตามรายงานผลการเจรจาต่อไปนะครับ นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมเสวนาเกี่ยวกับงานเขียนของไทยนะครับบนเวทีต่างๆ ภายในงานด้วย รวมถึงกิจกรรมพบปะพูดคุยกับนักเขียน โดยนักเขียนที่ได้รับรางวัล C Rice นะครับนักวาดการ์ตูน นักแปล 7 ท่านจากประเทศไทย นะครับ ตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมไฮไลท์สำคัญที่เกิดขึ้นระหว่างงานนะครับ ก็มีผู้เข้าเยี่ยมชมคูหาประเทศไทย และเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษต่างๆ ดังที่ผมได้กล่าวมาเบื้องต้นนี้มากกว่า 50,000 รายนะครับ โดยในปี 2026 นะครับ โดยในปี 2026 นะครับ ประเทศไทยจะเข้าร่วมงาน ไทเป International Book Exhibition เนี่ยในฐานะ Guest of Honor ของงานด้วยนะครับ อันนี้ก็ มานำเรียนให้ทราบนะครับสำหรับอีกกิจกรรมหนึ่งที่เพิ่งผ่านมาสดๆ ร้อนๆ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คืองานฮ่องกง International Film and TV Market 2024 นะครับผมซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 14 มีนาคมที่ผ่านมาที่ฮ่องกงนะครับผมก็งานนี้ก็ถือว่าเป็นงานอุตสาหกรรมบันเทิงที่ใหญ่ติด 1 ใน 3 ของโลกนะครับ อันนี้เป็นการบูรณาการร่วมกันนะครับระหว่างกระทรวงวัฒนธรรมนะครับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ และกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ เราบูรณาการร่วมกันออกคูหาประเทศไทยนะครับ Thailand Pavilion บนพื้นที่ 126 ตารางเมตรนะครับผมมีผู้ประกอบการไทยเข้าร่วมจำนวนทั้งสิ้น 27 บริษัทนะครับ และก็เข้าร่วมงานด้วยตนเองอีก 7 บริษัท ซึ่งแบ่งเป็นตามประเภทธุรกิจ 3 ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือผู้ผลิตและจัดจำหน่ายภาพยนตร์และแอนิเมชัน 9 บริษัทด้วยกัน ผู้ผลิตรายการและละครโทรทัศน์ 10 บริษัทนะครับ และบริการ เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์และวิดีทัศน์อีก 8 บริษัทนะครับ โดยมีการเจรจาการค้าเกิดขึ้นนะครับภายในงานจำนวน 413 คู่ด้วยกันนะครับ คาดการมูลค่าเจรจาทั้งสิ้นที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือ 2,634 ล้านบาท ซึ่งก็เกินเป้าหมายที่ทาง 3 หน่วยงานได้กำหนดไว้อยู่ที่ 800 ล้านบาทนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ ซึ่งภายในงาน FIMART เองนี่ก็มีผู้เข้าร่วมงาน Exhibitor จำนวนมากนะครับ จาก หลากหลายประเทศทั่วโลกนะครับ รวมทั้งสิ้น 750 ราย รวมถึงมี Country Pavilion ด้วยไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้น ยังมี 14 ประเทศที่ออกงาน ถือว่าเป็นงานใหญ่นะครับ แต่ว่าต้องขอเรียนว่า คูหาของประเทศไทยเนี่ยมีความครึกครื้นนะครับ มีผู้มาเข้า เจรจาธุรกิจค่อนข้างมากตลอด 3 วันที่ผ่านมาเลยครับ อันนี้ก็เป็น ข้อมูลที่อยากจะเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบครับ ขอบคุณครับ บอกแล้วครับ มูลค่าอยู่ที่ 2,634 ล้านบาทนะครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมได้นำเรียน เกินเป้าหมายที่คาดไว้สูงมากเลยครับ 3 เท่า 4 เท่าตัว ขอบคุณครับ
ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่าจริงๆแล้วอุตสาหกรรมของเราที่เกี่ยวเนื่องไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือเป็นหนังสือหรืออุตสาหกรรมอื่นก็ตามเนี่ยจริงๆแล้วมีศักยภาพเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปแสดงศักยภาพเหล่านี้ในต่างประเทศอย่างจริงจังนะครับอันนี้การที่ทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกรมการท่องเที่ยวแล้วก็กรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้บูรณาการกันเนี่ยครั้งนี้ก็เห็นความชัดเจนว่าผมเองก็ได้มีโอกาสไปที่งานฮ่องกงฟิล์มมาร์ทด้วยเห็นเลยว่าใน pavilion ของประเทศไทย คึกคักมากครับถ้าเปรียบเทียบกับของ คนอื่นๆนะครับไม่พูดว่าประเทศไหนคนอื่นเนี่ยของเราเนี่ยคึกคักที่สุดอันนี้ก็เป็นโอกาสดีแล้วก็คิดว่าในช่วงงานเทศกาลภาพยนตร์ที่เมืองคานส์ ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เราจะเป็น เวลาที่จะได้แสดงศักยภาพเช่นเดียวกันเพราะว่าที่เทศกาลภาพยนตร์ที่เมืองคานส์เป็นเทศกาลของภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกดังนั้นตรงนี้ก็ได้มีการพูดคุยประสานงานกันแล้วว่าเราจะต้องเตรียมการในการ เข้าร่วมเทศกาลเมืองคานส์ให้ได้ดีที่สุดนะครับ ประเด็นเรื่องของภาพยนตร์ก็มีเกี่ยวเนื่องที่ได้มีการประชุมในวันนี้เช่นเดียวกันว่า หลังจากที่เรา คาดการณ์ว่า งบประมาณของปี 2567 เนี่ยน่าจะผ่าน การพิจารณาของทั้งสองสภาในเดือนเมษายน นั้นในส่วนของภาพยนตร์เองก็จะมีโครงการที่สำคัญที่อยากจะประกาศเชิญชวนให้ผู้ที่อยู่ในวงการภาพยนตร์เนี่ยได้เตรียมตัวครับเรียนเชิญทางหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคลครับ
ครับผมเนื่องจากตอนนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่อยู่ใน ช่วงของการจัดทำงบประมาณนะครับและอย่างที่ท่านคุณหมอนะฮะ ได้เรียนไว้แล้วว่างบประมาณนี้เนี่ย จะอนุมัติในช่วงของเมษาพฤษภาซึ่งยังไม่มีกรอบตัวเงินที่ชัดเจนในเวลานี้ยังอยู่ในกรรมาธิการที่จะต้องตัดงบประมาณแล้วก็มองหาความเหมาะสมในช่วงของงบประมาณนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น งบประมาณส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะถูกกันไว้สำหรับการสนับสนุนการผลิตซีรีส์ละครภาพยนตร์สารคดีและแอนิเมชันนะครับผมซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันนะครับของหลายๆภาคส่วนหลายๆสมาคมแล้วก็ภาคต่างๆของอุตสาหกรรมในการสร้างงบประมาณกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะแยกออกมาเป็นประมาณ10 รูปแบบนะครับ10 รูปแบบในงบประมาณตัวเดียวกันเนี้ยนะฮะจะแยกออกมาเป็น 10 รูปแบบทั้งที่มีทั้งการสนับสนุนสารคดีสนับสนุนภาพยนตร์ทั้งแบบอิสระนะครับและทั้งแบบ เป็นแบบที่เป็นเพื่อการ commercial ละกันต้องใช้คำว่า commercial เพื่อที่จะเจาะหรือเพิ่มมูลค่าในตลาดนะครับเพื่อที่จะเน้นไปทางด้านเทศกาลเน้นไปที่ทางด้านการสร้างผู้ผลิตหน้าใหม่ นะครับเน้นในการสร้างบุคลากรอย่างเช่นกลุ่มที่ต้องผลิตซีรีส์อย่างเช่นซีรีส์ Boy Love Girl Love หรือที่หลายๆคนชอบเรียกซีรีส์ Y แล้วก็อยากจะผลิต คนต่างๆคู่ใหม่ๆขึ้นมานะครับเพื่อที่จะสร้างโอกาสและรายได้เข้าสู่ประเทศนะครับ หรือจะเป็นการสร้างกลุ่มผู้ชมใหม่ๆเช่นโครงการที่จะสนับสนุน งานภาพยนตร์หรือซีรีส์สำหรับกลุ่มตลาดกลุ่มวัยพรีทีนนะครับหรือกลุ่มเด็กนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันดังนั้นในอนาคตอันใกล้นะครับเราจะมีการประกาศ criteria นะฮะที่ชัดเจนนะครับผมของทั้ง10 รูปแบบของงบประมาณสนับสนุนนะครับซึ่งน่าจะครอบคลุมโครงการได้ประมาณ 10-20% ของการผลิตในอุตสาหกรรมปัจจุบัน นะครับผมนอกเหนือจากนี้เนี่ยแต่ เราอาจจะต้องขอความร่วมมือนะฮะในภาคส่วนอุตสาหกรรมให้เริ่มเตรียมโปรเจกต์นะครับใครที่อยากเตรียมโปรเจกต์ระดับเต็มนะครับที่ต้องการงบสนับสนุนที่เรียกว่าประมาณ matching fund นะครับก็คือเป็นงบที่ มีงบส่วนหนึ่งงบประมาณส่วนหนึ่งจากภาคอุตสาหกรรมและงบประมาณส่วนหนึ่งจากทางรัฐบาลที่จะสนับสนุนเนี่ยก็อยากให้เตรียมทั้งบทภาพยนตร์โครงสร้างของตัวงานนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของ ตัวทีมทำงานนักแสดงที่จะอยู่ในโปรเจกต์นะครับหรือถ้าโปรเจกต์ไหนทำไปแล้วที่ต้องการสนับสนุนในเรื่องของ post production หรือการกระบวนการหลังจากการถ่ายทำก็เตรียมโครงการแบบนี้หรือบางเรื่องที่อยากจะเตรียมตั้งแต่การพัฒนาบทนะครับก็อยากให้เตรียมในส่วนนี้ไว้คือจะมีได้หลายรูปแบบนะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะมีประกาศให้ทราบ เมื่อเราได้ตัวงบกรอบงบประมาณที่ชัดเจนเนี่ยจะประกาศทันทีนะครับผมอาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งแต่ระหว่างนี้วันนี้เป็นส่วนสำคัญคือว่าเราประกาศว่าเรามี นะครับงบที่เป็นงบสนับสนุนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะได้มี lead time หรือเวลาเพิ่มเติมนะฮะในทุกๆท่านในอุตสาหกรรมจึงได้มีเวลาในการเตรียมงานเตรียมโครงการเตรียมโปรเจกต์นะครับในการที่จะพูดกับ กลุ่มทุนต่างๆเพื่อหาทุนร่วมนะครับตรงนี้ก็จะเป็น เราให้ความสำคัญกับระยะเวลาในการทำงานด้วยครับไม่อยากให้มันอยู่ในระยะที่มีกรอบที่ แบบสั้นมากๆแล้วพอพิจารณาแล้วอาจจะมองเห็นว่าเอ๊ะมันทำไมมีระยะเวลาพิจารณา จากวันที่ประกาศเนี่ยสั้นเกินไปนะครับถ้าสั้นแบบนั้นมันอาจจะเป็น ความมีความไม่ชอบธรรมต่างๆนะครับดังนั้นเราก็พยายามที่จะ รีบประกาศก่อนเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อให้เกิดการเตรียมตัวล่วงหน้านะครับผมก็เรียนให้ทุกๆท่านเพื่อนพี่น้องในอุตสาหกรรมทราบนะครับว่าเรายังมีงานต่อเนื่องกันอีกหลายๆงานซึ่งอันนี้เป็นงานแรกๆที่อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมครับขอบคุณมากนะฮะ
ครับก็ย้ำอย่างที่ หม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคลได้พูดไว้นะครับเนื่องจากปีนี้มันเป็นปีพิเศษที่งบประมาณรายจ่ายประจำปีออกมาช้ากว่ากำหนดประมาณ6เดือนจริงๆถ้าเป็นปีปกติเนี่ยเราจะได้เห็นงบประมาณรายจ่ายประจำปีถัดไปเนี่ยตั้งแต่ประมาณเดือนสิงหากันยายนแล้วนะครับแต่ปีนี้ก็คือเดือนเมษายน เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะทำให้กระบวนการต่างๆเนี่ยทันในเรื่องของการที่จะขออนุมัติภายในปีงบประมาณซึ่งจะสิ้นสุดในเดือนกันยายน 2567 เพราะฉะนั้นระยะเวลาสั้นอย่างนี้ก็ขอท่านสื่อมวลชนได้กรุณาช่วยประชาสัมพันธ์ให้คนที่อยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมภาพยนตร์ได้เตรียมตัวที่จะทำเรื่องของการเสนอโครงการที่จะมาให้เกิดการสนับสนุนตามประเภทต่างๆที่ทางหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรีได้กำหนดไว้นะครับ ครับนอกจากนั้นก็มี วาระประชุมที่สำคัญอีก2เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับการจัดงานมหาสงกรานต์เนื่องจากว่าในปีนี้เป็น เรื่องของข้อจำกัดงบประมาณอย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะครับทำให้งบประมาณนี้มาล่าช้ากว่าที่เราได้มีการคาดการณ์กันไว้เพราะฉะนั้นการจัดงานมหาสงกรานต์ในปีนี้ก็จะยังมีข้อจำกัดเรื่องเวลาและงบประมาณพอสมควร แต่อย่างไรก็ตามทาง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาทางด้านกระทรวงวัฒนธรรม แล้วก็ทางด้านกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีการรายงานว่าได้มีการเตรียมการที่จะมีการจัดงานสงกรานต์ในวันที่ 11 เมษายนที่บริเวณถนนราชดำเนินและที่สนามหลวงนะครับเดียวกันเองคณะอนุกรรมการด้านเฟสติวัลก็ได้ทำเรื่องขอเสนอที่จะมีการทำการวิจัยเพื่อที่จะกำหนดทิศทางวางแนวทางของการจัดงานมหาสงกรานต์ในปีหน้าตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเพื่อที่จะได้ทำให้งานมหาสงกรานต์ในปีหน้าเนี่ยเป็นไปตามที่เราคาดหวังว่าอยากจะให้งานมหาสงกรานต์เป็นงานเทศกาลระดับโลกให้ได้นะครับ อีกประเด็นหนึ่งอีกวาระหนึ่งที่มีการนำเสนอคือว่า ได้มีการ เสนอขอแต่งตั้งคณะอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ประจำจังหวัดนครราชสีมานะครับเนื่องจากว่าเรามองว่าขณะนี้ดำเนินการในส่วนของอุตสาหกรรมต่างๆไปอุตสาหกรรมไปคืบหน้าพอสมควรแล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้องทำให้ในจังหวัดต่างๆซึ่งมีศักยภาพในการที่จะพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ในจังหวัดนั้นในท้องถิ่นนั้นเนี่ยได้มีโอกาสที่จะได้ทำงานเชื่อมโยงกับระดับชาติฉะนั้นในที่ประชุมก็ได้มีการเห็นชอบให้มีการตั้งคณะอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์นครราชสีมาโดยที่ข้อเสนอคือมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานมีหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดเป็นอนุกรรมการและขณะเดียวกันเองก็มีตัวอนุกรรมการที่มาจากทางภาคเอกชนเช่นทางหอการค้าทาง สมาคมการท่องเที่ยวประจำจังหวัดอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพื่อที่จะได้มีการขับเคลื่อนในจังหวัดนครราชสีมาอย่างจริงจังอย่างเช่นเรื่องการสร้าง one stop service ในการถ่ายภาพยนตร์ที่มาจากต่างประเทศซึ่งเริ่มมีการติดต่อเข้าไปที่นครราชสีมาแล้วนะครับผมเชื่อว่านี่จะเป็นอีกอนุกรรมการอีกแบบหนึ่งซึ่งต่อไปในจังหวัดอื่นๆก็คงจะมีการตั้งอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ประจำจังหวัดเพื่อจะได้ทำงานเชื่อมโยงกับคณะอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ระดับชาติต่อไปครับ ครับก็เป็นวาระที่ได้มีการพูดคุย ที่สำคัญที่จะแถลงต่อท่านสื่อมวลชนนะครับไม่ทราบมีคำถามอะไรไหมครับ ครับถ้าไม่มีก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณยายครับ